ระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย อาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาหยุด การเขียนยันต์ วันนี้อาจารย์มี เหตุผลเฉพาะตัวซึ่งจะมาบอกกล่าว บอกกับพี่น้องว่าเพราะเหตุใดทำไม นะครับเชิญนะอาจารย์นะ
ครับก็1 ปีที่ผ่านมานะเปิดเขียนไป2 เดือนช่วยโควิด ก็กลับมาทรุดอีก เพราะว่าไปรักษาโรงพยาบาล ได้เอ็กซเรย์ กระดูกที่นั่งนานเนี่ย มันเชื่อมกัน ตรงข้อเนี่ยเชื่อมกัน
แคลเซียมไปเชื่อม
หมอบอกต้องทำกายภาพบำบัดหรือไม่งั้นต้องผ่าตัด เพราะเรานั่งอยู่ที่นาน ตอนนี้ก็ทำกายภาพบำบัดลูกศิษย์ลูกหามารู้ว่าเราเป็นเอาลูกศิษย์ลูกหาที่สนิทเนาะ ก็จะมานวด ให้ไม่ไหวเป็นคุณสมรักคุณสมจิตจงจอหอหรือ
ครับ
แม่สีตังนะส้มหยุดก็มาแล้วก็ยังมีหลายคนที่มาช่วยเอาหมอมา นวดคลายเส้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือ หลักที่ถูกต้องแล้วก็คือต้องทำกายภาพบำบัดอย่างน้อย6 เดือน ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ ทีนี้ทาง คนที่มีจิตศรัทธาเนี่ยจำนวนมากเนี่ยเรียกร้องมาว่าให้เปิดเขียนยันหน่อยอยากได้อยากได้ตอนนี้ก็คือต้องบอกกับ พี่น้องที่มีความศรัทธาในมหายันรวยของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาเนี่ย ขอ รักษาตัวก่อนแล้วก็ทำกายภาพบำบัด ดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะเปิดให้ อีกสักครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนั่งไม่ไหวแล้วคนเข้ามาเยอะวันหนึ่งเนี่ยเป็น หลายร้อยบางวันเป็นพันคนที่แบบอยากได้
เข้ามาในเพจนะ
ใช่เข้ามา
แต่เขาอยากได้มหายันของอาจารย์
ใช่ทั้งในและต่างประเทศเลย เราก็แบบ ต้องรักษาตัวก่อนเนาะขอรักษาตัวก่อนครับ
หรือว่า คนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ยามนี้ขาดที่พึ่งทางใจ
ตอนนี้เขาต้องการกันมากเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่อื่นเป็นยังไงนะแต่ว่าทางของอาจารย์ไพโรจน์เนี่ย มีคนเรียกร้องเข้ามาเยอะ แล้วก็บอกด้วยว่าใครไม่อยากได้ไม่เป็นไร แต่เราอยากได้ฉันอยากได้ผมอยากได้ เพราะว่าเราได้คือเขาเคยได้กันไปแล้วแผ่นไซส์เล็กไซส์ขนาดกลาง แล้วเขามีชีวิตที่เขา ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วเขาก็อยากมาได้แผ่นใหญ่ แต่ตอนนี้อาจารย์หยุดแต่ก็บอกข่าวดีว่า
ครับ
ถ้ารักษาหายเมื่อไหร่แล้ว จะเปิดให้เฉพาะคนที่มีจิตศรัทธาจริงๆเอาเฉพาะที่ ต้องการจริงๆนะครับ
ครับ ครับได้ครับ นี่ก็เป็นเหตุผลนะฮะ ที่อาจารย์ บอกให้เราทราบแล้วว่าเพราะเหตุใดทำไมอาจารย์จึงหยุดเขียนยันไปเป็นเวลานับปี แล้วก็ ตอนนี้นะฮะ อึดใจเดียว อึดใจพระพุทธเปล่าฮะ
รอ นิดหนึ่งต้องทำตามหมอต้องทำตามหมอครับ
นิดหนึ่ง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ